สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ โลจิวรู้สึกตกใจอย่างมากเมื่อเห็นว่าคนที่จับคอของเขาก็คือแฮนเซนเขาเห็นว่าร่างกายของแฮนเซนพุกพล่านไปด้วยลมปราณสีม่วง โลจิวต้องการจะเรียกยีนเลสออกมาเพื่อรวมร่างแต่เขาต้องตกใจเมื่อพบว่าการเชื่อมต่อกับโลหิตชีพจรเทพสปิริตของเขาถูกตัดขาดเขาไม่สามารถเรียกยีนเลสออกมาได้แฮนเซนจ้องไปที่โรจิวและถามอย่างเย็นชา เจ้าอยากจะตายแบบไหน จู่ๆโรจิวก็รู้สึกสิ้นหวังขึ้นมา เขาเชื่อว่าคงจะต้องถูกฆ่าตายแน่ๆ ฮันเซนบีบคอของเขาแรงขึ้นเรื่อยๆ และโรจิวรู้สึกว่าเขาไม่สามารถหายใจได้ มันเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่คิดแม้แต่จะถามคำถามอะไรเขา โรจิวไม่สามารถใช้ยีนเลสได้ดังนั้นโรจิวไม่มีหวังที่จะตอบโต้อะไรได้ เขาพยายามจะแกะมือของฮันเซนที่กำลังบีบคอของเขา เขารีบพูดออกมาว่า ข้าแค่ถูกจ้างมาทำงานนี้ เจ้าไม่อยากรู้หรือว่าใครที่สั่งให้ข้าทำแบบนี้กับเจ้า ข้าจะไปจัดการกับกงซูจินทีหลัง แฮนเซนพูดอย่างมั่นใจ แต่จริงๆ แล้วเขาแค่ลองทดสอบโรจิวตั้งแต่เข้ามาถึงที่นี่เขาพบคนเพียงแค่สองคนเท่านั้น ตอนนี้เมื่อมีใครบางคนต้องการจะฆ่าเขามันจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่แฮนเซนจะคาดเดาได้ว่าคนคนนั้นต้องเป็นกงซูจิน เมื่อเห็นว่าสีหน้าของโรจิวเปลี่ยนไปแฮนเซนก็รู้ว่าการคาดเดาของตนเองนั้นถูกต้อง ที่นี่คือกำแพงหยก ถ้าถ้าถ้าเจ้าจะฆ่าข้า เจ้าจะหนีไปไหนได้ โรจิวพยายามที่จะพูดออกมาด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ จริงอย่างนั้นเหรอ แฮนเซนมองไปที่โรจิวอย่างเย็นชา เขาออกแรงมากขึ้นแล้วทำให้โรจิวไม่สามารถพูดอะไรได้อีก ใบหน้าของเขาดูเหมือนกับท้องของหมู แต่ทว่าแฮนเซนไม่ได้หักคอของอีกฝ่ายโดยตรง เขาอ้าปากแล้วปล่อยลมหายใจที่เหมือนกับควันสีดำออกมา เมื่อโรจิวเห็นควันสีดำนั้น ดวงตาของเขาก็ดูตกใจราวกับว่าเขาเห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ที่แฮนเซนปล่อยออกมานั้นไม่ใช่ควันสีดำ แต่มันเป็นแมลงกินอวัยวะ แมลงกินอวัยวะเหล่านั้นเดิมทีเป็นของเขา แต่ตอนนี้โรจิวไม่สามารถสัมผัสถึงพวกมันได้ แมลงกินอวัยวะเหล่านั้นกำลังปลดปล่อยควันสีดำออกมา และพวกมันตรงเข้าไปในปากของเขา โรจิวพยายามจะดิ้นรน แต่แฮนเซนจับคอของเขาไว้แน่นทำให้เขาไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ เขาทำได้แค่มองดูแมลงกินอวัยวะเข้าไปในปากของเขา แฮนเซนรอคอยจนกระทั่งแมลงกินอวัยวะทั้งหมดเข้าไปในร่างกายของโรจิวก่อนที่จะปล่อยมือออกจากคอของอีกฝ่าย หลังจากนั้นเขาก็มองที่โรจิวราวกับว่าอีกฝ่ายเป็นแมลงสกปรกที่กำลังนอนตายอยู่บนพื้นและพูดขึ้นว่า แมลงกินอวัยวะพวกนี้เป็นของเจ้า หวังว่าเจ้าจะชอบพวกมัน โรจิวพยายามจะเชื่อมต่อกับแมลงกินอวัยวะแต่เขาไม่สามารถทำได้ แมลงกินอวัยวะนั้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา โรจิวรู้สึกราวกับว่าอวัยวะภายในของเขาถูกทิ่มแทงด้วยเข็มนับพันเล่ม เขากุมท้องของตนเองแล้วส่งเสียงกรีดร้อง ใบหน้าของเขาซีดเผือกและเขาก็กระอักเลือดออกมา โลจิวพยุงตนเองขึ้นมาจากพื้นและเริ่มจะวิ่งหนีไป ขณะที่มืออีกข้างหนึ่งกุมท้องเขาต้องการจะมีชีวิตต่อไป เขาไม่ต้องการจะตายอยู่ที่นี่ เมื่อเขาคิดเกี่ยวกับการที่อวัยวะภายในของเขากำลังถูกกัดกินโดยแมลงกินอวัยวะและความเจ็บปวดจากการตายโดยอะไรแบบนั้น โลจิวก็ต้องการเพียงแค่จะวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด โลจิวทุกข์ทรมานจากการถูกกัดกินโดยแมลงกินอวัยวะ ขณะที่เขาวิ่งกลับไปที่คฤหาสน์ของตระกูลกงซูเขากากเลือดออกมาอย่างต่อเนื่อง แฮนเซนมองดูโรจิววิ่งหนีไปโดยที่ไม่ได้พยายามหยุดเอาไว้ ก่อนหน้านี้แฮนเซนคิดว่าสีหน้าของโรจิวอาจจะเป็นการเสแสร้งแต่ในจังหวะความเป็นความตาย ไม่สำคัญว่าจิตใจของคนคนนั้นจะเข้มแข็งขนาดไหน มันมักจะมีจุดอ่อนแอเผยออกมาให้เห็น แถมโลจิวก็ไม่ใช่คนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งอะไร โลจิววิ่งกลับไปที่คฤหาสน์ของตระกูลกงซู ในตอนที่กาดเห็นใบหน้าของโลจิวเขาก็รู้สึกตกใจ เขาเข้าไปช่วยพยุงโลจิวเอาไว้และถามขึ้นว่า มิสเตอร์โลเกิดอะไรขึ้น พา พาข้าไปพบมิสเตอร์จิน ทุกครั้งที่โลจิวเปิดปากเลือดสีดำก็จะกระอักออกมา มันมีเนื้อบางส่วนปะปนอยู่ด้วย ยามพยุงโลจิวเข้าไปข้างใน ไม่ไกลไปจากคฤหาสน์ของกงซู แฮนเซนมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นจากตอกของเมืองเขายิ้มอย่างชั่วร้าย นายน้อย มิสเตอร์โลกลับมาแล้ว กงซูจินกำลังมองดูผู้คนเต้นระบำอยู่ในสวน ในตอนที่เขาได้ยินเสียงเรียกของยามก่อนที่เขาจะพูดอะไรโรจิวก็โซเซเข้ามาในสวน กงซูจินขมวดคิ้ว เขารู้สึกไม่พอใจ การกระทำของโรจิวถือเป็นอะไรที่เสียมารยาท แต่ในตอนที่เขาเห็นใบหน้าของโรจิวสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป เขาเห็นโรจิวเข้ามาในสวนด้วยร่างกายที่สั่นเทา ใบหน้าของเขาซีดเผือกและเบ้าตาของเขาก็เป็นสีดำ เขาดูเหมือนกับซอมบี้ นะ นาย นายน้อย ช่วย ช่วย โรจิวเดินโซเซเข้าไปหากงซูจินเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ในตอนที่เขาอยู่ห่างออกไปเก้าฟุตปากของเขาก็กระอักเลือดสีดำออกมา ร่างกายของเขาล้มไปข้างหน้า ดวงตาของเขาหลุดออกมาจากเบ้าขณะที่มือของเขาพยายามยื่นออกไปในทิศทางของกงซูจินเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พลังชีวิตของเขาดับลงไปซะก่อน กงซูจินทั้งตกใจและโกรธที่ได้เห็นโรจิวตายต่อหน้าต่อตา แฮนเซนกลับไปที่โรงแรมเขาเห็นเจียงปู้กูและมิสเตอร์หยางรอคอยเขาอยู่ในห้องนั่งเล่น เขาเดินเข้าไปและถามขึ้นว่า
มันมีทางไหนที่พวกเราจะหลีกเลี่ยงจากการถูกทำร้ายโดยยีนเลสได้มั้ย
ตัวแฮนเซนเองไม่ได้หวาดกลัวแมลงกินอวัยวะจะทำร้ายอะไรเขา แต่เขากลัวว่ามันจะทำร้ายผู้คนรอบกายของเขา โชคดีที่ครั้งนี้เจียงปู้กูอยู่ที่นี่ด้วย ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปเขาไม่อยู่ที่นี่ ครั้งนี้เป็นแมลงกินอวัยวะ แต่ครั้งต่อไปมันอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่า มันมีโอกาสที่แม้แต่ร่างกายของเขาก็ไม่สามารถป้องกันได้ มิสเตอร์หยางเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า
มันมียีนเลสอยู่ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าลิสเซน มันตรวจจับยีนเลสได้ ถ้ามียีนเลสเข้ามาใกล้นายท่านลิสตันจะตรวจพบมันในทันที แต่ลิสตันเป็นยีนเลสที่มีอยู่แค่ในตำนาน มันไม่เคยมีใครได้เห็นมันมาก่อน มันพอจะมียีนเลสที่มีพลังคล้ายๆกันอยู่ แต่ถ้าระดับของพวกมันต่ำจนเกินไป พวกมันก็จะสัมผัสได้แค่ยีนเลสที่มีระดับต่ำเหมือนกันเท่านั้น แถมพวกมันยังเป็นยีนเลสที่หาได้ยากมากๆ
แฮนเซนมองไปที่เจียงปู้กูและพยักหน้า
ยีนเลสประเภทนั้นหายากจริงๆนั่นแหละ และถ้าระดับของพวกมันต่ำเกินไป พวกมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร ผู้ใช้ยีนเลสทั่วๆไปนั้นมักจะใช้แลมกาสบัก แต่อย่างเต็มที่แลมกาสบักที่มีระดับไวคาวจะตรวจจับได้แค่ยีนเลสระดับเอินเท่านั้น และความสามารถในการตรวจจับยีนเลสธาตุน้ำของพวกมันก็ยังต่ำมากๆ ด้วยเหตุนั้น ถึงแม้นายน้อยจะมีแลมกาสบักอยู่ นายน้อยก็ตรวจจับแมลงกินอวัยวะระดับมาคริสไม่ได้อยู่ดี
หลังจากหยุดไปชั่วครู่เจียงปู้กูก็พูดต่อไปว่า
แต่มันยังมียีนเลสอยู่ชนิดหนึ่งที่มีความสามารถในการสัมผัสสิ่งต่างๆ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ระดับราชัน แต่ถ้ามียีนเลสระดับเทพเจ้าเข้ามาใกล้ มันก็จะสัมผัสถึงยีนเลสนั้นได้ เพียงแต่ว่าไข่ยีนของยีนเลสชนิดนี้หาได้ยาก เท่าที่ข้ารู้ ร้านของหลูซือพอจะมีพวกมันอยู่บ้าง แต่พวกมันล้วนเป็นยีนเลสที่ตัวเต็มวัยแล้ว พวกเราจึงได้แต่ซื้อมันไปไว้ตามบ้านเท่านั้น ดังนั้นประโยชน์ของพวกมันจึงค่อนข้างจำกัด
แฮนเซนรู้สึกสนใจขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินแบบนั้น
ยีนเลสนั่นถูกเรียกว่าอะไร
เจียงปูกูคิดอยู่ชั่วครู่แล้วพูด
ข้าจำได้ว่ามันถูกเรียกว่าเพียวไรท์ซาลาแมนเดอร์ มันเป็นยีนเลสที่อาศัยอยู่ที่แม่น้ำโฮไรท์ มันเป็นยีนเลสที่เป็นระดับราชันตั้งแต่กำเนิด แต่พลังของมันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก แม้แต่ยีนเลสระดับดยุกก็กินพวกมันได้ แต่มันเป็นยีนเลสที่มีการสัมผัสที่ดีมากๆ ก่อนที่ยีนเลสอื่นจะเข้าใกล้พวกมันได้ พวกมันก็หนีไปก่อนแล้ว มันจึงเป็นเรื่องยากมากๆที่จะจับพวกมันได้ และไข่ยีนของเพียวไรท์ซาลาแมนเดอร์ก็เป็นอะไรที่หายากแบบสุดๆ เท่าที่ข้ารู้ ภายในกำแพงหยกนั้นมีเพียวไรท์ซาลาแมนเดอร์ไม่เกินห้าตัว และสามตัวเป็นของราชวงศ์ มันเป็นเรื่องยากที่นายน้อยจะได้ไข่ยีนของเพียวไรท์ซาลาแมนเดอร์มา
แฮนเซนตัดสินใจว่าเขาจะซื้อเพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์มาสักตัวหนึ่ง สำหรับแฮนเซนแล้วการที่พวกมันโตเต็มวัยแล้วไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไร ด้วยการที่มีเพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์คอยตรวจจับยีนเลสต่างๆ เขาและคนอื่นๆจะปลอดภัยมากขึ้น แฮนเซนไม่ถามอะไรอีก
ถ้าร้านของหลูซือมีเพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์อยู่ เราก็แค่ต้องซื้อมันมาสักตัว มิสเตอร์เจียง ในบรรดายีนเลสระดับท็อป มันมียีนเลสไหนที่มีเลือดสีฟ้าไหม
ตั้งแต่ที่แฮนเซนมาถึงจักรวาลแห่งนี้เขาก็ได้รู้ว่ามนุษย์ทั่วๆไปนั้นไม่ได้ฝึกฝนร่างกายและเลือดของพวกเขาก็เป็นสีแดง แต่ ร่างกายของชินซิวมีเลือดสีฟ้า มันจึงมีโอกาสที่นั่นจะเป็นผลจากการที่เขารวมร่างกับยีนเลสชนิดหนึ่ง บางทีนั่นอาจจะไม่ใช่เลือดจริงๆของเขา เจียงปู้กูอยู่ชั่วครู่และตอบ
มันมียีนเลสอยู่หลายชนิดที่มีเลือดสีฟ้า แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คงจะเป็น World King God ของราชาองค์แรกของอาณาจักรฉินอย่างไม่ต้องสงสัย ยีนเลสของราชาองค์แรกนั้นเป็นยีนเลสที่เหนือกว่ายีนเลสระดับเทพเจ้าไหนๆ น่าเสียดายที่ World King God นั้นได้หายไปพร้อมกับราชาองค์แรก ไม่อย่างนั้นแล้วก็อาณาจักรฉินก็คงจะไม่ตกต่ำหลังจากที่ราชาองค์แรกหายตัวไป
แฮนเซนรีบถาม
ยีนเลสนั้นเป็นยีนเลสแบบไหนกัน World King God เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ควบคุมโลกใบนี้
เจียงปู้กูพูด
แต่เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่ผ่านมานานแล้ว จึงไม่มีใครบอกได้ว่ามันมีรูปลักษณ์เป็นยังไง จากข้อมูลที่หลงเหลืออยู่ มันควรจะเป็นยีนเลสร่างมนุษย์ที่หายาก
แฮนเซนถามเกี่ยวกับยีนเลสอีกหลายคำถาม ถึงมิสเตอร์หยางจะรอบรู้เกี่ยวกับยีนเลสเช่นกัน แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้รอบรู้เท่าเจียงปู้กู มิสเตอร์หยางนั้นจะรู้เพียงแค่ข้อมูลที่ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ ขณะที่เจียงปู้กูจะรู้เกี่ยวกับยีนเลสระดับสูงที่มิสเตอร์หยางเข้าถึงไม่ได้ เขาช่วยให้ฮันเซนได้เข้าใจเกี่ยวกับพลังของยีนเลสในโลกใบนี้มากขึ้นกว่าเดิม ในสายตาของเจียงปู้กู Holy One White Deer ถือเป็นยีนเลสระดับพื้นฐานเท่านั้น สำหรับผู้ใช้ยีนเลสทั่วๆไปแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แต่สำหรับผู้ใช้ยีนเลสระดับท็อป มันไม่ได้ถือว่าเป็นยีนเลสพิเศษอะไร ยีนเลสที่เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานอย่าง World King God นั้นเป็นสิ่งที่แต่ละอาณาจักรมี พวกมันจะเป็นสิ่งที่สืบทอดต่อกันมาในแต่ละอาณาจักร ซึ่งพวกมันทำให้ฮันเซนรู้สึกว่าเขาต้องระวังตัวเอาไว้
ดูเหมือนว่าโลกใบนี้จะไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ เรื่องราวของชินซิลนั้นเป็นอะไรที่น่าประหลาด ถ้าเลือดสีฟ้าเป็นเลือดของ World King God แล้วคนที่ตายไปในวันนั้น มันใช่ชินซิลจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ภายในหัวของแฮนเซนเริ่มจะมีคำถามผุดขึ้นมามากมาย หลังจากที่พูดคุยกับเจียงปู้กูเสร็จแล้วแฮนเซนก็เดินทางไปที่ร้านของหรูซือ เขาได้ล่วงเกินกงซูจินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะต้องต่อสู้กับอีกฝ่ายในเร็วๆนี้ด้วยเหตุนั้นแฮนเซนจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่แฮนเซนจะมีโอกาสได้ฆ่ากงซูจิน เขาจำเป็นต้องทำให้แน่ใจว่าเขา มิสเตอร์หยางและคนอื่นๆจะปลอดภัย ด้วยเหตุนั้นเขาจำเป็นต้องมีเพียวไลท์ซาลาแมนเดอร์ ถึงแม้กงซูจินไม่คิดจะทำอะไรพวกเขา มันก็ต้องมีคนอื่นที่พยายามจะทำร้ายพวกเขาในอีกอนาคตข้างหน้า ดังนั้นการมียีเลสประเภทนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่งั้นพวกเขาก็อาจจะประสบกับภัยอันตรายโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ร้านของหลูซือนั้นเป็นร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรฉิน พวกเขาทำกิจการไปทั่วทั้งจักรวาล และมีร้านสาขาอยู่ตามเมืองใหญ่ต่างๆมากมาย ไข่ยีนและยีเลสนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในธุรกิจของพวกเขา ร้านของหลูซือนั้นไม่มีการสั่งซื้อออนไลน์ ผู้คนต้องมาซื้อที่ร้านด้วยตนเอง ถ้าต้องการจะซื้อของจากพวกเขา ถึงอย่างนั้นร้านของหลูซือก็ยังเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรฉิน พวกเขามียีเลสและไข่ยีนนานาชนิดและคุณภาพของพวกมันก็เหนือกว่าร้านค้าเล็กๆส่วนใหญ่ ในตอนที่ฮันเซนไปถึงร้านหรูสือ เขาก็บอกคนของที่นั่นว่าเขาต้องการจะซื้อ Pure Light Salamander แต่ราคาที่ได้รับทำให้เขาต้องประหลาดใจ Pure Light Salamander แต่ละตัวมีราคาตัวละสามล้านฉิน ราคานั้นเทียบได้กับไข่ยีนระดับเทพเจ้า และนี่เป็นแค่ยีนเลสที่ถูกจับมาในตอนที่โตแล้ว ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงเท่านั้น คนดูแลร้านอธิบายสิ่งต่างๆให้ฮันเซนฟังอย่างใจเย็น เขาบอกกับแฮนเซนว่าถึงแม้ Pure Light Salamander จะเป็นแค่ระดับราชันแต่มันหาได้ยากมากๆ ด้วยความสามารถพิเศษของมันเศรษฐีมากมายต่างก็ต้องการจะซื้อ Pure Light Salamander สักตัวไปเป็นของตนเอง ด้วยเหตุนั้นราคาของมันจึงแพงมากๆ ถึงตัวที่จับมาในตอนที่โตแล้วจะไม่สามารถนำติดตัวออกไปข้างนอกได้ แต่มันก็สามารถใช้เพื่อเฝ้าบ้านได้ ถ้าเกิดมียีเลสตัวไหนต้องการจะบุกรุกเข้ามามันก็จะตรวจจับได้ในทันที ซึ่งเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ เศรษฐีจึงชอบที่จะมี Pure Light Salamander ติดบ้านเอาไว้ แม้แต่จะซื้อ Pure Light Salamander สักตัวเรายังทำไม่ได้ แฮนเซนรู้สึกหดหู่เล็กน้อย เขานับเงินทั้งหมดที่มีและพบว่าเขาไม่สามารถแม้แต่จะซื้อ Pure Light Salamander ที่ตัวโตเต็มวัย เพราะฉะนั้นไข่ยีนยิ่งไม่ต้องพูดถึง ถ้าเราซื้อพวกมันไม่ได้ เราก็คงจะต้องไปที่แม่น้ำโฮไรเพื่อจับ Pure Light Salamander ด้วยตนเอง แฮนเซนกลับไปที่โรงแรมและหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่น้ำโฮไรและ Pure Light Salamander การจะจับ Pure Light Salamander นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แม่น้ำโฮไรนั้นอยู่บนดาวกู่หยางที่แฮนเซนเคยไป แต่หุบเขาในใครที่เขาไปเยือนในครั้งก่อนนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่มียีเลสระดับสูงอาศัยอยู่ แต่แม่น้ำโฮลี่ไลท์นั้นต่างออกไป มันเป็นดินแดนที่ถูกเรียกว่าเป็นพื้นที่มรณะของดาวกู่หยาง ตัวแม่น้ำโฮลี่ไลท์นั้นเป็นชีพจรพระเจ้าลี้ลับที่ให้กำเนิดยีเลสที่น่ากลัวขึ้นมาตลอดหลายพันปี ยีเลสระดับเทพเจ้านั้นจะถูกพบเห็นอยู่บ่อยครั้งในบริเวณแม่น้ำโฮลี่ไลท์แม้แต่ยอดฝีมือระดับท็อปของอาณาจักรชินหลายคนก็ไม่กล้าจะเดินทางไปที่แม่น้ำโฮลี่ไลท์ Pure Light Salamander นั้นจะปรากฏที่ในแม่น้ำโฮลี่ไลท์ถึงพวกมันจะเป็นยีเลสที่สะเทินน้ำสะเทินบก แต่พวกมันจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ นอกจากนั้น Pure Light Salamander ยังสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของยีเลสอื่น ดังนั้นถ้ามนุษย์ใช้ยีเลสเพื่อเข้าไปจับตัวพวกมัน Pure Light Salamander ก็จะหนีลึกลงไปในแม่น้ำโฮลี่ไลท์แต่ถ้ามนุษย์ไม่รวมร่างกับยีเลสในตอนที่ไปที่แม่น้ำโฮลี่ไลท์มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากการลนหาที่ตาย ด้วยเหตุนั้นการจับตัว Pure Light Salamander จึงเป็นอะไรที่ยากมากๆ แต่ทว่าความยากแบบนั้นไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับแฮนเซน เขาจึงตัดสินใจจะไปที่แม่น้ำโฮลี่ไลท์ก่อนที่จะออกเดินทาง แฮนเซนก็ไปเตือนมิสเตอร์หยางและคนอื่นๆไม่ให้ออกไปนอกโรงแรมจนกระทั่งเขากลับมา เขายังขอให้เจียงปู้กูช่วยดูแลคนอื่นๆ ที่นี่คือเมืองกำแพงหยกแม้แต่กงซูจินก็ไม่สามารถฆ่าคนอื่นตามใจชอบได้ เขาจำเป็นต้องใช้ยีเลสเพื่อลอบสังหารพวกเขาอย่างลับๆ แต่ด้วยการที่มีเจียงปู้กูอยู่ที่นี่ด้วยมันเป็นเรื่องยากที่จะทำแบบนั้นได้ ตราบใดที่มิสเตอร์หยางและคนอื่นไม่ได้ออกไปจากโรงแรมและอยู่ภายใต้การดูแลของเจียงปู้กู่ พวกเขาก็คงจะไม่เป็นอะไร แถมเป้าหมายหลักของกงซูจินก็คือฮันเซน ขณะที่ฮันเซนไม่อยู่ กงซูจินก็จะไม่ทำร้ายมิสเตอร์หยางและคนอื่นๆ หลังจากที่ฮันเซนออกจากโรงแรมเขาก็รู้สึกว่าตนเองถูกสะกดรอยตาม ถึงอย่างนั้นเขาก็ไปที่ดาวกู่หยางตามแผนเดิม แต่ข่าวนั้นก็ไปถึงหูของกงซูจินอย่างรวดเร็ว กงซูจินดูอาฆาตขณะที่พูดขึ้นมาว่า
ดีมาก
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ